เพื่อเป็นมงคลค้ำคูณ ขอเจ้าพ่อหลักเมืองจงประทานพรความเมตตาบารมีให้ปัญญาวิริยะขันติ อุเบกขายุทธนา ตามสัจจะอธิษฐานแก่ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้มีความสุขเกษมสำราญด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเถิด สาธุ
ขอนแก่นเป็นแดนสวรรค์งามเหลือลำพันฮีตของความดี วัฒนธรรมมรดกมากมีบุญประเพณีได้สืบทอดต่อมา แก่นขอนเมืองนครขอนแก่น เป็นปึกแผ่นมั่นคงอาณา พระธาตุคำแก่นสูงเด่นงามตาเคารพบูชาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมือง โอ้โอ้โอ้เสียงแคนตุเลลั่นเป่า คูณก็เคียงคลอเคล้าเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นโฮแซวเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นโฮแซวผ้าไหมสวยงามเลอล้ำวัฒนธรรมผูกเสี่ยวไมตรี เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่มากมีบุญประเพณีฮีตของดีงามไดโนเสาร์สิรินธรลือกองโอลิมปิกเหรียญทองเรื่องชื่อลือนาม นี่คือศักดิ์ศรีเมืองคามทั่วแผ่นดินสยามได้ชื่นชมยินดี ขอเชิญเที่ยวนครขอนแก่นเมืองดอกคูณเสียงแคนมากล้ำประเพณี พุทธถิ่น